ต้องขอกราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยผมอยู่กับผมครับวันนี้เรากลับมาเกิดกับอยู่ในเกม ninety-nine in the forest ครับผมเกมแนวเอาชีวิตรอดในป่าช้าทั้งหมด เก้าสิบเก้า คืนครับผมนะฮะ ซึ่งมันเป็นเกมครับที่ได้รับความนิยมมาอย่างมากผมนะฮะซึ่งครั้งนี้ครับผมไม่ได้พาเพื่อนมาด้วยครับเพราะว่าเพื่อนไม่ขี้เกียจครับเพราะงั้นเลยผมถึงต้องให้ผมครับผม ต้องมาเล่นด้วยตัวคนเดียวครับซึ่งครั้งนี้ผมผมก็ต้องท้าทายตัวเองให้มากขึ้นนะผมดูซิว่าตัวผมครับจะเอาชีวิตรอดได้ป่านั้นได้นานแค่ไหนผมนะฮะ ผมจะมีเรื่องมาบอกของผมเพราะว่าตอนที่ผมครับกำลังทดสอบเกมนี้ผมในการที่ผมอะเคยลองเล่นไปแล้วทั้งหมด แปดสิบแปด วันนี้ผมนะที่ผมคิดขึ้นอยู่บนหัวเนี่ย ตอนนั้นนะผมกำลังเดินกำลังครับวิ่งเก็บของอยู่ดีครับผมเจอหมาใช่ป่ะมันไม่ผมมาเจอหมาไม่วิ่งหนีอยู่ดี เน็ตปิง ใช่ครับผมไม่ใช่แค่นั้นครับเน็ตกากด้วยครับกระตุกกระตุกตรงนั้นเลยครับผมทำให้ตัวผมครับค้างไปเลยครับผม ทำให้หมาครับรุมกัดผมอย่างอย่างเอาเป็นเอาตายเลยครับผมซึ่งผมอะ ไม่รอดนะผมผมก็เลยโคตรเสียใจกับเน็ตตัวเองมากครับตอนนี้ แต่ว่าเอาเนี้ยแต่ว่าตอนนี้ผมต้องแก้มือใหม่ครับผมเพื่อไม่ให้เน็ตผมต้องกากไปอีกครับผมเน็ตอาจจะดีก็ได้ครับอาจจะเป็นเพราะผมครับอาจจะไฟอาจจะใช้ไฟฉายตอนนั้นนะผมไฟฉายอาจจะทำให้เน็ตมันกระตุกก็ได้ผมโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับผมฮะเข้ากันเลย ขั้นตอนต่อไปก็ตัดไม้ทำลายป่าเลยครับผมเพื่อที่จะเอาไม้พวกนั้นนะครับเอาไปทำเป็นฟืนก่อไฟครับผมเพื่อเพิ่มระดับให้กับการก่อไฟครั้งนี้ โอเคครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็เอาไม้พวกนี้ผมมาทำมาคราฟมาเป็นแผนที่ครับผมนะฮะซึ่งแผนที่อันนี้มันจะสามารถบอกเปิดแมปได้ได้ครับสามารถดูอะไรพวกนี้พวกนี้ในพวกนี้พวกนั้นได้ผมนะฮะ เพื่อให้เราหาของได้ง่ายขึ้นครับดูแผนที่ได้ง่ายขึ้นครับดูเกาะได้ง่ายขึ้นครับ โอเคครับแล้วก็หาถ้ำได้ง่ายขึ้นครับโอเคครับนั้นเราก็ไปหากล่องเลยครับผมนะฮะ โอเคครับผมก็มาเจอบ้านหลังหนึ่งครับผมซึ่งในบ้านนี้มันมันจะมีกล่องกับถ่านอยู่ผมครับผมเลยเข้าไปดูว่าผมว่าในกล่องนั้นผมจะได้อะไรมาผมนะฮะอุ้ยเจอหมาเจอหมาผมต้องเอาขวานครับมาตีหมาให้ตายก่อนครับก่อนที่ผมจะไปเปิดกล่องครับ โอเคครับเก็บเสบียงอะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็ไปเปิดกล่องได้เลยครับ ดูซิว่าผมจะได้กล่องอะไร และนั่นแหละครับผมก็ได้เมล็ดกล่องพวกนี้ออกมาผมนะฮะ หลังจากนั้นนะครับผมก็เดินสำรวจต่อไปผมหาหาของเจอน้ำมันเชื้อเพลิงครับเอาไปใช้ในการ เติมไฟได้ผมครับเจอกระสุนปืนนะผมอันนี้ก็สำคัญนะผมเมื่อใช้ในการยิงหมาครับเพื่อช่วยเด็กในนั้นได้ครับผมบริเวณนี้หมาก็เต็มไปหมดเลยครับผมผมก็เลยออกไปหาที่อื่นต่อครับแล้วผมครับสังเกตครับ ข้างๆผมครับมันจะมีถ้ำอยู่ครับผมถ้ำก็จะเป็นเด็กของเด็กคนแรกผมก็คือเจ้าเจ้าไดโนคิดผมผมก็เลยครับต้องออกตามหา ตามหากล่องครับผมเพื่อที่จะไปช่วยเหลือเด็กให้ได้ก่อนครับและตอนนี้ผมก็ฟ้ามืดผมครับผมครับได้เจอบ้านหลังหนึ่งครับที่มีหิมะซ่อนอยู่ครับผมก็เลยเข้าไปดู ไปดูครับปรากฏว่ามันเป็น เสื้อผ้าอบอุ่นอะไรคือเสื้อผ้าอบอุ่นวะช่างแม่งอะ คือห้องนี้มันเป็นห้องที่อาจจะเป็นพวกกับการ การค้าขายอะไรพวกนี้ผมนะฮะ ผมก็เลยครับกลับบ้านก่อนนะผมเพราะว่าอากาศมันหนาวมากครับผมก็เลยกลับบ้านไปก่อน แล้วหลังจากที่ผมตักกลับแคมป์ไปครับแล้วพระอาทิตย์ขึ้นมาพอดีครับผมก็เลยออกสำรวจต่อครับแล้วแล้วผมก็เจอบ้านหลังหนึ่งครับที่มันเหมือนเป็นพวกค่ายทัพผมก็เลยเข้าไปผมเลยเจอปืนครับกับกระสุนหลายนัดเลยครับผมผมครับจำเป็นต้องเก็บมันนะผมเพราะว่าเผื่อไว้ใช้ครับในอนาคตกระสุนปืนไรเฟิลครับอันนี้ดีครับต้องเก็บไว้ผมนะฮะ จากนั้นผมก็เดินสำรวจต่อครับผมนะฮะ และระหว่างที่ผมกำลังเดินสำรวจผมก็เก็บฟืนไปด้วยครับผมนะฮะเพื่อจะมาอัพกองไฟให้ผมให้เพิ่มเลเวลให้ map มันขยายใหญ่มากขึ้นนะผมนะฮะ ซึ่ง map ซึ่งในแต่ละพื้นที่ครับ map มันจะขยายใหญ่ขึ้นนะผมเพื่อให้ผมหากล่องได้ง่ายขึ้นครับแต่ว่าความยากใน ในการสำรวจนะผมมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยผมนะฮะให้เราครับสำรวจได้ยากขึ้นค่อนข้างจะยากเลยแหละ แล้วก็มีพวกสัตว์ร้ายนานาชนิดอย่างเช่นพวกหมีพวกหมาป่าตาแดงพวกนี้ผมนะฮะที่ผมต้องออกไป ท้าทายมันนะผมนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังออกตามหากล่องอยู่อยู่เนาะอยู่ผมนะฮะเพื่อที่จะ ได้เอาถุงกระสอบครับอัพเป็นเลเวล อัพเป็นเลเวลสองครับหรือก็คือถุงดีครับผมฮะเพื่อที่จะให้เก็บของได้เยอะขึ้นครับ ตอนนี้ผมก็ออกสำรวจอยู่ครับผมนะฮะ และหลังจากนั้นผมผมก็หาฟืนครับเพื่อจะมาอัพกองไฟให้ถึงเลเวลสามครับซึ่งตอนนี้ครับกองไฟผมก็เลเวลสามแล้วนะผมนะฮะ map แผนที่ก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับผมฮะ แต่แต่น่าเสียดายครับที่ตอนนี้ผมกำลังก่อไฟก็มันก็ตอนคืนแล้วผมนะฮะผมก็ต้องรอรออยู่ในเต็นท์ไปครับผมนะฮะ ซึ่งคืนที่สองนี้ผมมันมันจะเริ่มออกล่าแล้วไอ้พวกกวางครับผมหรือไม่ก็นกฮูกนี่แหละมันก็จะออกล่าผมซึ่งผมก็กำลังตามตามล่าหาเสบียงอยู่ครับผมเพื่อให้ผมเอาตัวรอดให้ได้ง่ายขึ้นนะผมฮะ ระหว่างที่ผมกำลังจะขึ้นหอคอยครับกับเจอแขกที่ไม่ได้รับเชิญผมมาทักผมอยู่ครับ
สวัสดีครับ
อุ้ย นั่นแหละครับผมต้องเอาชีวิตรอดจากกวางตัวนี้ได้ครับผมแต่แต่น่าเสียดายครับที่กวางครับอาจจะติดบั๊กครับผมมันก็เลยเดินช้ามาติดอยู่ตรงนู้นนะผมผมก็เลยเอาตัวรอดได้ผมนะโดยกลับมาที่แคมป์ฐานของผมนะฮะ กวางก็เลยจับผมไม่ได้ครับ และหลังจากนั้นกวางก็ไปแล้ว ผมก็ตัดไม้ทำฟืนต่อไป จนเวลาล่วงโรยผ่านไปถึงตอนเช้าแล้ว หลังจากที่ผมได้เดินสำรวจมาสักระยะแล้ว ผมก็ได้เจอห้องหลังห้องหนึ่งของผมที่มันเหมือนเป็นห้องอะไรสักอย่างครับผมก็เลยเปิดเข้าไปดูพบว่าด้านในครับมีกระสุนเต็มไปหมดรวมทั้งปืนปืนไรเฟิลครับ ผมก็เลยเก็บไปครับ เก็บเก็บปืนไรเฟิลเก็บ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 ปืนเก็บกระสุนพวกนี้ครับผมครับเอามาใส่กระเป๋า แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะผมมันจะใส่กระเป๋าไปทำไมก่อนทั้งที่เอากระสุนใส่ปืนแล้วแท้ๆ หลังจากนั้นเวลาก็ล่วงโรยพยายามตอนคืนแล้ว ผมก็ได้เจอสำรวจต่อ ผมก็เลยเจอเกาะหนังอย่างหนึ่งครับ หลังจากที่ผมเดินไปสักระยะหนึ่งผมเลยเจอหมาข้างทางผม แต่แต่ส้มไม่ดีครับ เน็ตผมเนี่ยมา ping อะไรตอนนี้ไม่รู้ว่าผม มีหนำซ้ำผมยังตกหลุมพรางไปอีกทำไมมาโชคร้ายขนาดนี้วะ หลังจากที่ผมกำลังวิ่งหนีหมาตาแดงอยู่ผมผมก็ได้เจอสิ่งนี้ครับ สวรรค์ลูกไฟเป็นลูกเป็นไฟผมนี่ก็คืออุกกาบาตครับกำลังจะตกลงมาในพื้นที่ป่าแห่งนี้ครับผมฮะ ผมฮะก็เลยวิ่งหนีครับอุกกาบาตรวมถึงหมาสองตัวที่กำลังวิ่งไล่ผมอยู่ครับเนี่ย แล้วทำไมต้องมาวิ่งหนีตอนนี้เนี่ยเฮ้ยไอสองตัวนี้มันกัดไม่ปล่อยจริงๆเลยว่ะ โอ้โหอยู่ด้านหน้าสองตัวโอ้โหเฮ้ยมึงจะมาวิ่งไล่กูทำไมไอ้หมาโง่ ระหว่างที่ผมกำลังวิ่งหนีอยู่นั้น ผมก็ได้เงยไปเห็นกวางตัวหนึ่งครับที่กำลังวิ่งไล่ตามผมอยู่
Hi.
และหลังจากนั้นผมก็วิ่งไปไปวางตรงนี้ผมวางในติดบั๊กครับผม และหลังจากที่ตอนเช้าแล้วกวางก็หายไปแล้ว และหลังจากนั้นผมก็ออกสำรวจต่อไป เวลาก็ผ่านไปถึงตอนคืนแล้วครับผม ซึ่งตอนนี้ครับผมครับก็กำลังจะไปที่ตั้งแคมป์แต่ยังเกิดเหตุการณ์ที่ว่ายังมีพวกเผ่าลัทธิครับผมพวกกลุ่มลัทธิมาบุกมาบุกบ้านผมครับบ้านไม่ใช่บ้านดิไม่ที่ตั้งแคมป์ดิ แต่ผมก็เลือกที่จะไปช่วยเด็กในถ้ำของผมฮะ ผมตอนที่ผมจะไปถึงแคมป์ผม ระหว่างที่ผมกำลังยิงหมาครับผมจู่ๆจู่ๆครับหมาอีกตัวนึงก็ผมด้านหลังผมโดยที่ผมยังไม่ได้ทันตั้งตัวเลยครับ โอ้ยหมานี่โอ้ยเอาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยระวังระวัง ยิง โอ้ยยิงดิเฮ้ยยิง โอ้ยมันยิงไม่เข้าอ๋อมันยิงไม่เข้ามันยิงกระสุนหมดอีก นั่นหลังจากที่ผมครับได้จัดการหมาเสร็จเรียบร้อยแล้วผมนะฮะผมก็ไปที่แคมป์เพื่อที่จะมาจัดการพวกลัทธิไอ้สองตัวที่เหลือนี้ผมอยู่ต่อครับผมฮะ หลังจากที่ผมได้จัดการพวกลัทธิไปเสร็จสิ้นแล้ว ผมก็เอาเหล็กที่เหลือเนี่ยมาครับเป็นนาฬิกาเข็มทิศเพื่อบ่งบอกเวลาครับว่าจะตอนเช้าหรือตอนเย็นหรือจะตอนกลางวันครับ จะบอกเวลาได้หมดเลยผมเลยครับผมและตอนนี้ผมก็ออกสำรวจต่อไปครับผมจนกว่าผมจะหาเด็กเจอ โอเคครับแล้วตอนนี้ผมก็มาถึงถ้ำแล้วผมถ้ำที่เต็มไปด้วยหมาสี่ตัวเล็กๆครับผมนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็เอาปืนนะไปยิงใส่มันอย่างนี้ครับผมต่อไปเรื่อยๆผมจนกว่าผมจะกำจัดมันให้หมดนะผม และหลังจากที่ผมได้จัดการหมาพวกนี้จนสำเร็จแล้วผมก็เอากุญแจสีแดงนี้มาไขตรงกรงนี้ผมฮะจากนั้นหลังจากนั้นครับผมก็เดินเข้าไปข้างในครับ ผมเจอกล่องครับ กล่องนั้นสำคัญยิ่งกว่าเด็กครับผมต้องหากล่องก่อน โอเคครับหลังหลังจากนั้นผมก็ช่วยเด็กคนแรกเอาไว้เอาไว้ได้ครับผมนะฮะแล้วหลังจากนั้นผมก็กลับไปที่แคมป์ต่อครับผมก็เอาเด็กครับไปไปไว้ที่แคมป์ครับ เพื่อให้เพิ่มวันเวลาครับผม เยี่ยมมากไอ้หนู ระหว่างที่ผมกำลังจะขึ้นหอคอยครับ ตอนคืนก็มาแล้วผมนะฮะ แล้วก็ผมได้เห็นบางอย่างอยู่ด้านนอกด้วยผมฮะ เอาไงดีวะ โอเค เกือบเกือบไม่รอด โชคดีที่มันหายตัวไปก่อน โอเคครับเดี๋ยวผมออกสำรวจต่อ ระหว่างนี้ผมกำลังเข้ามาในฟาร์มอยู่ของผม ผมมันได้สำรวจไปครับผม ผมได้เจอกับสิ่งนี้ครับ Oh my god! ใช่ครับผม ผมเจอกล่องแดงครับ กล่องที่หายากที่สุดครับ ผมดีใจมากผมเลยวิ่งเข้าไปแล้วก็ไปเก็บกล่องแบบนี้เลยครับผมนะฮะ สิ่งที่ผมได้ก็คือ มีดผัดครับ หรือคูไนครับ มีดผัดคูไนกับเศษเสี้ยวยมณีครับ อันนี้ครับถือว่าสำคัญครับ เอาไปใช้ในการสร้างของที่ดีๆเลยที่อันนี้ และหลังจากนั้นนะครับผมกำลังทดสอบมีดนูผมพบว่ามันปารัวๆได้ผมผมก็เลยลองปาดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยมันดีมากเลยนะเนี่ยผมก็เลยลองปาครับ มันดีโคตรๆตัวนี้ครับใช้ผมมีและชีวิตดีเลยตัวเนี้ย แต่หลังจากนั้นนะครับ ผมอาจจะรู้สึกสิ้นหวังอย่างมากผม หลังจากที่ผมได้เปิดกล่องแดงแล้วนะผมนะผมก็เลยใช้มีดผ่าที่ผมได้มาจากกล่องแดงเนี่ยมาตีศัตรูครับ ซึ่งครับผมใช้ไป มั่วเลยผมใช้ในการตีศัตรูตีอะไรพวกนี้ผมนะฮะเพื่อที่จะเอาอาหารนะเพราะว่ามันดีมากๆตอนแรกผมก็นึกว่ามีดเนี้ยใช้แล้วมันไม่มันไม่ไม่จำกัดเว้ยแต่พอผมดูดีๆแล้ว ทางด้านซ้ายล่างผมคงสังเกตครับว่ามันมีตัวเลขบอกด้วยผมอะ ซึ่งผมเพิ่งมานึกออกตอนที่ผมกำลัง กำลังใช้เป็นมั่วเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวพวกคุณลองดูเองครับ นั่นนะครับ แล้วผมก็โดนหมาป่าไล่เลยครับทีนี้ แล้วเวลาก็ผ่านไปไปยังตอนคืนแล้วผมนะฮะ ซึ่งตอนนั้นผมกำลังออกสำรวจอยู่ครับผม แต่ตรงแต่ตอนนั้นนะผมได้เจอเหตุการณ์ตรงหน้าครับผม อุ้ยแย่แล้วนนกฮูก รีบรีบรีบอ้าว ใช่ครับผม นกเข้าไปอยู่ในบ้านได้ยังไงไม่รู้เลยครับ วันถัดมาอีกคืนนึงครับผมผมครับได้เจอกับพวกลัทธิวิญญาณอีกครั้งผมนะฮะลัทธิวิญญาณ พวกลัทธิศักดิ์สิทธิ์นะผมที่ตอนนี้นะครับผมกำลัง จะมายึดแคมป์ของผมอยู่ครับซึ่งตอนนี้ผมกำลังเก็บของอยู่ผมนะแล้วก็เตรียมตัวไปบวกกับมันได้เลยครับ กว่าผมจะกำจัดมันได้ให้ตายเลยเสียเวลาชิบหาย โอเคครับ แล้วตอนนี้เวลาก็ผ่านไปตั้งหลายวันแล้วผมนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็หาถ้ำ อันที่สองเจอแล้วผมนะฮะ ซึ่งผมกำลังไปช่วยเด็กในตอนนี้ผมนะฮะ ช่วยยิงจากระยะไกลผมซึ่งผมมันก็จำเป็นจะต้องขึ้นไปบนถ้ำของผมเพื่อที่จะล่อให้พวกหมาหมาอยู่ตรงมาอยู่ด้านล่างให้หมดครับเพื่อผมจะกราดยิงให้มีหมดเกลี้ยงเลยผมฮะจะได้ไม่เหลือสักตัว ตอนนี้ผมกำลังใช้ปืนยิงอยู่ครับผมนะฮะ โอเคผมแล้วตอนนี้ครับผมก็จัดการหมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมนะฮะผมก็เลยเอากุญแจที่มัน drop ออกมาจากหมาผมมามาขายครับแล้วก็ช่วยเด็กคนที่สองเอาไว้ได้ผมนะฮะ เอาเด็กใส่ถุงเสร็จปุ๊บแล้วก็เปิดกล่องต่อเลยครับผมฮะ โอเคครับผมตอนนี้ครับเวลาก็ผ่านมาตั้งหลายวันแล้วแล้วครับผมนะฮะซึ่งตอนนี้ครับผมก็ คิดว่าจะไปเดินเข้าไปยังเขตหิมะผมเพื่อที่เพื่อที่จะสำรวจนะผมว่า ว่าในเขตหิมะนี่จะมีอะไรดีบ้างครับผมนะฮะซึ่งเป็นเขตที่ผมอ่ะไม่ชอบแล้วเพราะว่าอากาศหนาวทำให้ผมเดินช้าลงครับแถมยังแถมยังมีหยำซ้ำครับยังมีตัวอะไรไม่รู้ผมมากัดผมอีก ก็คือตัวเล็กๆเนี่ยกัดผมทีนี่โอ้โหอย่างรัวเลยผมเลยต้องรีบหนีออกจากเกาะหิมะให้เร็วที่สุดนะผมตอนที่ผมจะตายเลยอีกไม่ช้านี้ แล้วผมฮะก็ได้ตัดสินใจกลับมาที่เกาะเกาะหิมะอีกรอบหนึ่งครับแต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นผมนะฮะเมื่อกวางครับได้โผล่หัวมาด้านหน้าผมแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่มันออกหากินนะผมผมก็เลยหนีเอาตัวรอดครับผมแต่ว่า ดันเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นผมนะฮะ ใช่ครับผมและหลังจากนั้น อ้าวค้างอีกว้า
โหยหาความรักความเมตตา หิว ความศรัทธาความมั่นใจ
และสุดท้ายผมก็มาตายด้วยน้ำมือของกวางอันหิวโหยพวกนี้ผมนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผมนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ใครชอบอะไรครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ใต้ด้านล่างคลิป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost.